สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชม บอนสีลูกไม้สวยๆของป้าเขียวนะคะนี่ค่ะป้าเขียวเตรียมใส่ ใส่ถาดใส่ลังไว้แล้วนะเพราะว่าลม ต้นเมื่อวานนี้ลมแรงเนาะ
ค่ะลมแรง
อืมลมมันแรงมากก็ต้องใส่ไว้นะคะเพราะลูกไม้มันโดนลมมากๆก็ใบเขาก็จะหักนะคะ เอฟ ซี ป้าเขียวขายให้กระถางละยี่สิบห้าบาทเนาะเนี่ยนะกระถางละยี่สิบห้าบาทจ้ะนี่นะคะ รวมๆได้นะคะลูกไม้ใบกลมแบบนี้ก็เขาก็สวยนะคะเวลาโตไปนะคะต้นนี้ป้าแมวเรียกว่าทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ นี่ก็เป็นบอนใบยาวเขาจะกัดมา บอนใบยาวต้นนี้ใบเขาจะยาวมากกว่านี้นะคะ เอฟ ซี นะถ้ามีตู้อบก็อบได้นะคะแต่ถ้าไม่อบก็เอาไปเปลี่ยนดินใหม่นะคะเนี่ยในในกระถางนี้เขามีสองต้นนะคะเปลี่ยนดินใหม่นะเอาไปเปลี่ยนดินใหม่จ้ะใบเขาจะยาวแล้วก็สวยมากนะคะนี่ป้าแมวรับรองเลยนะคะอันนี้นะค่ะอันนี้ก็เป็นลูกไม้ของพริกเกลือนะคะนี่นะคะ นี่เป็นลูกไม้ใบกลมสาย dark ๆนะคะเนี่ยยี่สิบห้าบาท แล้วก็มีชมพูทวีปนะคะ นี่ลูกไม้เห็นไหมคะกัดสีเปิดๆมานะคะนี่ก็เป็น อันนี้ก็เป็นเกาะเกร็ด นะคะนี่เกาะเกร็ดเนี่ย เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนเปลี่ยนดินเลยนะคะเนี่ยนะคะเป็นลูกไม้ใบกลมค่ะในกระถางเนี่ยมีสองต้นนะคะเป็นฝักเดียวเขาก็แตกออกมาแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ยสวยนะคะ นี่ก็ลูกไม้สาย dark นะคะเนี่ยนะสวยค่ะ พันนารายนะคะแล้วก็มีสหเดชะนะอันนี้สหเดชะแต่บางคนเขาก็จะเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะมันหูชิดนะมันมันเหมือนเหมือนอะไร
กวนอิมเหรอ กวนอิมเหรอ กวนอิม
ไม่ใช่เป็นหันไอ หนุมานอะไรต้นหนึ่งอ่ะ
คุกฝุ่น
เออเออใช่ใช่มันจะคล้ายๆกันนะคะนี่นะ ยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะนี่นะคะวันนี้ป้าเขียวขายให้นะอันนี้ก็ขัดสมาธิไหมเนี่ย
จริง
นี่นะคะป้าเขียวก็ขายยี่สิบห้าบาทเนาะเนี่ยลูกไม้ใบกลมนะคะหูชิดติดกันแบบเนี้ยโอ้โหมันทรงแปลกๆนะคะลูกไม้เขานะคะสวยนะคะนี่ก็เป็นพญาพันวางนี่นะคะป้าเขียวขายให้ยี่สิบห้าบาทนะคะมีปะปนกันไปนะคะ เอฟ ซี หยิบปะปนกันไปเลยเนาะนี่นะคะเนี่ยนะ เนี่ยค่ะลูกไม้หลายสายพันธุ์นะคะหลากหลายสายพันธุ์นะคะนี่สวยๆทุกกระถางเลยค่ะกระถางละยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะนี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ ยี่สิบห้าบาทจ้ะ ค่ะทางบ้านป้าแมวตอนนี้ร้อนมาก เอฟ ซี ทางบ้าน เอฟ ซี ร้อนไหมป้าเขียวร้อนไหมวันเนี้ย
ร้อนค่ะ
อืมร้อนมากเลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยเดี๋ยวป้าแมวจะบอกให้ฟังนะคุณคุณยายก็น่ารักคุณตาก็น่ารักป้าเขียวเคี้ยวหมากตุ้ยตุ้ยเลยนะ โทรมาหาป้าแมวอ่ะป้าแมวบอนสียี่สิบบาทมีหรือยังโอ้ยแม่คุณจ๋าแม่คุณยายเนาะป้าแมวจะขายให้ไม่ลืมนะคะคำว่ายี่สิบบาทอ่ะป้าแมวยังไม่ได้ไปในเขาเลยค่ะคือตอนนี้เจ้าของสวนอ่ะยังไม่ได้ ยังไม่ได้โทรบอกแล้วยังไม่โตมากนักไม่อยากให้ เอฟ ซี เอาไปขายเนาะคุณยายจ๋าวันนี้คุณยายมาช่วยป้าเขียว เอฟ นะคะยี่สิบห้าบาทแล้วก็คุณยายยังส่งบุญมาให้ป้าแมวกับป้าเขียวอีกนะคะป้าแมวกับป้าเขียวก็ขอน้อมรับบุญกุศลที่ท่านแผ่มาถึงป้าแมวกับป้าเขียวเนาะโมทนาบุญสาธุนะกบุญนั้นก็ให้รักษาคุณยาย ค่ะให้ให้มีร่างกายแข็งแรงอยู่กับป้าแมวเป็น เอฟ ซี ป้าแมวป้าเขียวไปนานๆนะคะทุกท่านเลยเนาะคุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้าคุณน้องคุณลุง นะคะ คุณหลานทุกท่านเลยมีร่างกายแข็งแรง
เพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง
อืมนะคะป้าแมวก็เรียกตัวป้าแมวว่าป้านะคะบางทีท่านก็ป้าแมวรู้ไหมเนี่ยฉันอายุเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าแล้วนะป้าแมว <laughs> ป้าแมวก็กราบขอโทษไว้ตรงนี้นะคะก็คือว่า อันที่จริงอ่ะ ที่ป้าแมวตั้ง YouTube มาเนี่ยทุกคนเขาไม่รู้จะเรียกว่ายังไงเนาะป้าแมวก็เลยบอกเอ้าเรียกป้าแมวว่าป้ากันก็แล้วกันให้ให้เกียรติกันเนาะบางคนก็อายุมากกว่ากว่าป้าแมวบางคนก็อายุน้อยป้าแมวก็เลย ว่าเอาอย่างนี้เรียกป้าแมวว่าป้าไปเลยนะคะเรียกป้าแมวว่าป้าไปเลยไม่เป็นไรเรียกแทนลูกแทนหลานกันเนาะเราเคารพกันนะคะ ค่ะเรามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกันนะคะ ค่ะ ศาสนาอะไรก็ได้ป้าแมวเคารพหมดทุกศาสนานะคะเพราะศาสนาสอนให้เป็นคนดีมีเมตตามีจิตใจเอื้อเฟื้อต่อกันนะคะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มฝากเบอร์บอลบออ่าเบอร์ของป้าเขียวก่อนนะคะ เอฟ ซี นะป้าเขียวขอเบอร์ก่อนจ้ะ อ่านี่นะคะเบอร์ป้าเขียว add ไลน์ได้เลยนะคะถ้า เอฟ ซี add ไลน์ไม่ได้ YouTube อ่า YouTube ช่องช่อง Facebook ของป้าเขียวก็มีคือชื่อบัวเขียวต้นทองนะคะเข้าไปใน Facebook ไลฟ์ได้นะคะ Facebook ไลฟ์ป้าเขียวต้นทองนะคะบัวเขียวต้นทองเนาะพี่เขียวเนาะ
บัวเขียว
บัวเขียวต้นทองค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะนี่เบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้นะคะเอฟซี
ไม่ได้ตาเข้ามามันก็ไม่ค่อยได้เปิด
ค่ะ กระถางละยี่สิบห้าบาทนะคะเดี๋ยวป้าเขียวกระถางละยี่สิบห้าบาทเนี่ยค่าส่งเท่าไหร่ยังไม่คุยค่าส่งเลย
ค่าส่ง
อืมเอาเหมือนเดิมไหม
ถ้าโอนแบบโอนห้าสิบบาทค่ะ ถ้าปลายทางก็เจ็ดสิบบาท
อ่านะคะ
กี่กระถางก็ได้
กี่กระถางก็ได้นะคะถ้าโอนห้าสิบบาทปลายทางเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่นะคะซื้อหลายๆต้นก็หยิบรวมๆกันไปได้นะคะ เอฟ ซี เพราะว่าลูกไม้ของเราเนี่ย มันสวยค่ะสวยทุกต้นทุกกระถางเลย ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นเหมือนเราไหม เอฟ ซี เป็นเหมือนป้าแมวกับป้าเขียวไหมป้าแมวป้าเขียวชอบมานั่งพิจารณาใบเออวันนี้ ต้นนี้เปลี่ยนแล้วนะสีสีเธออ่ะของเธอสวยน่ารักขึ้นแล้วนะนี่ป้าแมวจะเป็นคนอย่างนี้นะป้าเขียวอืม
อืม เช้าเช้าเย็นเย็น
ใช่ใช่ป้าแมวชอบไปนั่งดูค่ะชอบไปนั่งดูเขาอย่างใบนี้ค่ะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ อย่างต้นนี้ อ่ะ มาแรกๆเป็นใบลักษณะเนี้ยค่ะไม่สวยหน้าหน้าเธอเนี่ยไม่สวยเลยนะป้าแมวจะบอกอย่างนี้เลยค่ะหน้าเธอไม่สวยเลยอุ้ยดูสิพอหลอดใหม่ออกออกใหม่ออกมาอันนี้อันนี้นะคะหลอดใหม่นะแต่หลอดหลอดอีกหลอดหนึ่งยังไม่กลางนะคะ โอ้โหหน้าเธอสิออกมาสวยจังเลยเนาะกระดูกใบสีแดงแจ่มสวยเลยค่ะนี่นะคะ เอฟ ซี หูก็ปิดนะคะนี่นะเรียกหูปิดเนาะนี่นะคะหูปิดแบบนี้นะคะ หูเธอก็ปิดเนาะสวยจังเลย อืม มาต้นนี้ก็โอ้โหเธอก็ dark ดำสวยมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะคะนี่นะ เอฟ ซี นะป้าแมวก็จะคิดของป้าแมวคนเดียวแบบเนี้ยนี่มาช่างชมพูทวีปเขาก็จะมีจุดเม็ดประกายชมพูเหมือนเพชรเหมือนพลอยเนาะเขาจะสวยไปคนละแบบนะคะ เอฟ ซี อ่ะเห็นต้นนี้ไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะเขาจะเป็นพื้นชมพู อ่า ชมพูกัดออกเขียวนะคะนี่นะคะกัดออกเขียวเอออันนี้ก็เป็น เป็นสวยค่ะสวยสวยสวยแปลกนะคะนะนี่นะความแปลกของเขาค่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูต้นอื่นนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวมันจะมืดเนาะป้าแมวก็ชวนคุยเพลินไปนะ ค่ะ ค่าโอนห้าสิบบาทปลายทางเจ็ดสิบบาทนะคะกระถางละยี่สิบห้าบาทเนาะยังมีอีกหลายราคานะคะของป้าเขียวนะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูนะจ๊ะ นี่วันนี้ก็มีฤาษีผสมนะคะป้าเขียวก็ขายให้กระถางละ ยี่สิบห้าบาท นี่นะคะเอาไปรวมกับลูกไม้ได้เลยนะคะ เอฟ ซี ฤาษีผสมนะคะนี่นะคะ สวยๆเลยนะคะอยู่ในกระถาง ห้านิ้วหรือสี่นิ้วนะป้าเขียวสี่นิ้วนะคะ เอฟ ซี อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะฤาษีผสมค่ะกระถางละยี่สิบห้าบาทเหมือนกันนะจ๊ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี ด้านนี้นะคะเป็นลูกไม้ด่าง ในใบเขาจะด่างเหลืองทองแบบนี้นะคะนี่นะคะเป็นลูกไม้ของอุ้มทองนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะเขาจะมีทองทองเหลืองทองนะคะเรียกเรียกด่างด่างสลับไปในใบนะคะแดงแดงแล้วก็มาทองนะนี่นะคะลูกไม้อุ้มทองค่ะต้นนี้นะคะมีอยู่สามต้นนะคะลูกไม้อุ้มทองนะคะนี่นะคะนี่ เขาเป็นลูกฝักเดียวกันค่ะเนี่ยเดี๋ยวโตไปเขาจะเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ จะเหมือนกันเป็นไม้ฝักเดียวกันนะคะนี่อีกต้นหนึ่งค่ะมีสามต้นนะคะลูกไม้อุ้มทองนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ของศิลาเพชรนะคะ เอฟ ซี ลูกไม้ศิลาเพชรอันนี้ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะห้าต้นส่งฟรีนะคะ เอฟ ซี ฟังป้าแมวดีๆนะ ถ้าเจ็ดสิบบาทถ้าซื้อห้าต้นป้าเขียวส่งฟรีนะคะไม่รวมไม่รวมยี่สิบห้าบาทนะถ้าซื้อยี่สิบห้าบาท ก็ลองคุยกับป้าเขียวดูว่าจะฉันอยากซื้อยี่สิบห้าบาท แล้วมาซื้อเจ็ดสิบบาทเนี่ยห้าต้นป้าเขียวส่งฟรีได้ไหมอ่าอันนี้ลองคุยป้าเขียวอาจจะส่งฟรีก็ได้นะคะนะนะเพราะว่าเราเพิ่มน้ำมาร้อยหนึ่งอันนี้ห้าต้นอย่างเงี้ยนะป้าเขียวอาจจะส่งฟรีให้นะคะ ก็ลองคุยกับป้าเขียวดูนะจ๊ะลูกไม้นะคะ ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะนี่นะ สวยนะคะ อันนี้เป็น อ่าศิลาหุ้มทองนะคะอันนี้ไม่ใช่ลูกไม้นะศิลาหุ้มทองนะคะหน้าชมพูสวยๆเลยค่ะศิลาหุ้มทองค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาท ค่ะมาด้านนี้ค่ะ ไอ้ต้นนี้ชื่ออะไรป้าเขียว
เป็นลูก
ค่ะ ต้นนี้นะคะต้นนี้ก็เหมือนพญาจักรีก็เหมือนนะคะนี่เนาะ นี่นะคะเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้
ลูกไม้
ค่ะต้นนี้ก็เป็น ลูกไม้ศิลาเพชรอีกต้นหนึ่งนะคะนี่นะคะลูกไม้ศิลาเพชรเนี่ยมีสองต้นนะนี่นะคะเขาจะสวยนะคะลูกไม้ศิลาเพชรนะคะ โอ้ยอันนี้ยิ่งมาสวยใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะกัดหน้าชมพูสีโอรสนะคะ มีสองต้นนะคะสีโอรสหวานๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะ กระดูกใบก็เป็นโอรสเหมือนกันนะคะ เจ็ดสิบบาทห้าต้นส่งฟรีจ้าโอ้โหทำไมวันนี้ป้าเขียวขายถูกจัง นะคะนี่นี่ลูกไม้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 นี่ลูกไม้ของสุดรักจ้ะ นะคะลูกไม้สุดรัก นี่นะคะลูกไม้ออกหน้า หน้าออกเข้มๆค่ะนี่นะคะ นี่จ้ะต้นนี้ต้นหนึ่งนี่ หน้าเข้มดุนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็ติดด่างมาแบบนี้นะจ๊ะนี่นะคะ อันนี้ ลูกไม้สายด่างสาย dark นะคะนี่นะ ค่ะนี่ก็เป็นลูกไม้ของศิลาเพชรผสมกันมานะคะ เอฟ ซี นะคะเนี่ยนะคะสวยๆทุกต้นนะคะเนี่ยเขาโตมายิ่งสวยเลยนะคะนี่ไซส์ตั้งแม่พันธุ์ได้แล้วนะคะ เอฟ ซี เนี่ยเราเอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะเนี่ยพวกนี้ไม่ต้องเลี้ยงในตู้แล้วนะจ๊ะของป้าเขียวเขาต้นใหญ่นะคะ เอฟ ซี ต้นใหญ่ไซส์สวยนะคะนี่ ต้นใหญ่ค่ะเจ็ดสิบบาทห้าต้นส่งฟรีนะจ๊ะ ค่ะเดี๋ยวมีอะไรมั่งเดี๋ยวป้าแมวมาอ่านดูนะโอ้ยอันนี้ยังกัดสีสวย อันในกระถางนี้มีสองต้นนะคะนี่นะคะนี่นี่ ตอนแรกๆ เอฟ ซี ว่าสีอย่างเงี้ยไม่ฉันไม่อยากได้เลยป้าแมวดูสิดูสิดูสีเข้ามาดิ นี่นะคะสีเข้ามาแบบนี้แล้วนะ สวยๆนะคะเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะทศกัณฐ์ก็เจ็ดสิบบาทค่ะรวมได้นะคะรวมได้นะ พริกเกลือพริกกับเกลือป้าเขียวขายให้กระถางละสามสิบบาทนะคะพริกเกลือกระถางละสิบบาทสามสิบบาทนะ ไก่ราชาวดี อันนี้เป็นไก่อมรินทร์นะคะสามสิบบาทนะมีสองต้นนะ อันนี้อะไรป้าเขียวมงกุฎจักรพรรดิใช่ไหม
พูดอย่างนะครับ
มงกุฎจักรพรรดิก็ไปสามสิบบาทนะคะอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองแผงมาด่างแบบนี้นะคะเท่าไหร่เนี่ยต้นเนี้ยเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้ก็เป็นสมบัติสยามนะคะนี่นะ
ไซส์เขายังเล็กบอกด้วย
อืมไซส์ยังเล็กนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ ค่ะบอนกาบบอนกาบเนี่ยดูสิเขาสวยนะคะ เอฟ ซี กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะรวมได้นะห้ากระถางส่งฟรีนะจ๊ะ เอฟ ซี นี่นะคะนี่ก็มีมีพระนครด้วยนะคะมีพระนครด้วยนะพระนคร ผีเสื้อสมุทรเนี่ยเป็นฟอร์มกอนะคะไม่ใช่ต้นเดียวนะคะผีเสื้อสมุทรด้วยนะคะแล้วก็มาศิลานักปราชญ์นะคะศิลานักปราชญ์ก็เจ็ดสิบบาทจ้ะนี่นะคะศิลานักปราชญ์สวยๆเลยห้าต้นส่งฟรีนะคะ เอฟ ซี นะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนชายชนนี่ชายชนเท่าไหร่เนี่ยป้าเขียว
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบหลอดใหม่มาแล้วอยู่ในกระถางห้านิ้วนะจ๊ะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบนะคะนี่นะ ร้อยห้าสิบบาทอยู่ในกระถางห้านิ้วมี
มีสองกระถาง
มีสองกระถางนะคะนี่นะคะมีสองกระถางนะคะหลอดใหม่มากระแดงแบบนี้แล้วนะนี่นะคะแล้วนพเก้าไซส์นี้ละเหลืองสวยเลยพี่เขียวหน้าเหลืองแดง
ร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
ร้อยห้าสิบนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่นะคะร้อยห้าสิบบาทเนาะ ร้อยห้าสิบบาท ก็ โอนก็ห้าสิบบาทไปทางก็เจ็ดสิบบาทนะอันนี้นะเออเหมือนกันค่าส่งนะคะ
อืมอืมอืม
ค่ะแต่ห้ากระถางขึ้นไปส่งฟรีนะจ๊ะหรือจะซื้อซื้อชายชนกระถางหนึ่งมารวมพวกนี้อีก
ได้ได้
สี่กระถางก็ได้เป็นห้ากระถางส่งฟรีไหมป้าเขียว
ได้ได้
นี่นะคะ เอฟ ซี อ่ะต่อมาด้านนี้ค่ะโอ้โห
ไปใหญ่ไม่ไปแล้วก็เก็บ
ค่ะ ด้านนี้เป็นตับจังหวัดนะคะเนี่ยนะตับจังหวัดเอ้ยถ้าป้าแมวเอ่ยชื่อชื่อผิดไปก็ขออภัยนะใช่นราธิวาสหรือสงขลาไม่แน่ใจนะใบเบ้อเร่อเลย
อืม ห้านิ้ว
ในกระถางเขามีสองต้นนะคะในกระถางมีสองต้นนะคะนี่นะอยู่ในกระถางห้านิ้วจ้ะร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้ก็เป็นหมอสีน้อยนะคะหมอสีน้อยฟอร์มกอเลยอันนี้กี่ต้นเนี่ยสองต้นนะคะร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะจ๊ะโอ้ยนี่ลูกไม้นี่ธาตุบางแก้วกับศิลาหุ้มทองนะคะ
สอง
เอฟ ซี นี่นะคะเป็นขยุ่มแบบนี้เลยนะในกระถางนี่นะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ โอ้โหอันนี้ป้าเขียวลืมชื่อซะแล้วเนี่ยอันเนี้ยนี่เป็นสีโอรสหมดเลยค่ะนี่นะคะเป็นฟอร์มกอนะคะในมีสองต้นเนาะ ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วหมดเลยนะคะร้อยห้าสิบบาทนะนี่นะคะ
กันยังไม่เกิด
นี่นะคะ ป้าเขียวเคยขายไปในนามลูกไม้ทศกัณฐ์นะคะถ้าท่านใดซื้อไปแล้วมันสวยยังไงโทรมาบอกมั่งเนาะนี่นะคะ
มีดอกแล้วมีดอก
เอฟซีเพราะใบเขาจะกัดสีมากกว่านี้นะคะนี่เริ่มเริ่มสีมาแล้วนะคะเริ่มกัดมาแล้วนะคะเนี่ยนะ เริ่มกัดมาแล้วใบหนาเลยนะคะ
ใบหนามากใบหนา
อยู่ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะ เอฟ ซี มีสามต้นนะ
อ่า มีสองสายพันธุ์
อืมนี่นะคะนี่นะ
มีดอกแล้ว
มีดอกออกมาด้วยเนาะ ด้านนี้ก็เจ็ดสิบบาทนะคะห้ากระถางส่งฟรีได้ เอฟ ซี สามารถรวมได้เลยนะเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อให้ฟังนะว่ามีอะไรบ้างมีคุณหญิงนะคะคุณหญิงเนี่ยคุณหญิงถ้าเกิดเขาป้ายมาเขาจะสวยมากนะคะนี่ยังไม่ป้ายนะคะราคาเจ็ดสิบบาทนะคะห้ากระถางส่งฟรี เอฟ ซี โอ้โหโปรสวยๆเลยแล้วมาลูกไม้ดูสิลูกไม้เนี่ยสวยมากนะคะเนี่ยสวย โอ้โห
มันมีชื่ออยู่นะแต่
ลายเหมือนแมงกะพรุนเลยเนาะไข่เนาะ
เออมันมันมีชื่ออยู่แต่ไม่รู้ชื่อ
อืมจำไม่ได้ครับบ่อยเถอะให้ เอฟ ซี ไปนึกเอานะโอ้โหมันสวยมากเลย นะคะหน้านี้ก็สวยนะนี่นี่นี่ยิ่งสวยเลยเนี่ย
ค่ะให้ดูสีนึกเอา
สวยมากเลยนะคะ นี่โอ้ยสวยมันสวยอ่ะอันนี้จำป้าแมวจำได้คือสาวสันกำแพงนะคะ เอฟ ซี อยู่ในนามนี้ด้วยเนาะค่ะโอ้ดูโฉมป่าสิคะโฉมป่ายิ่งกัดสีมายิ่งสวยค่ะเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะจ๊ะนี่นะคะอันนี้เหมือน ลูกไม้ณเมืองนนท์นะคะ เอฟ ซี ลูกไม้ณเมืองนนท์นะคะสวยมากนะคะเนี่ยนะนี่มีโฉมปาดอันนี้พันดาวนะคะพันดาว แล้วก็ ต้นนี้
อะไรนะ
ดูชื่อที่พี่เขียว สีกาญจนา
อืม
สีกาญจนามีสองต้นนะคะสีกาญจนานะ อันนี้ชื่ออะไรนะหนูก็ลืมอีกอะ ที่พี่เขียวบอกหนูอะ บดินเดชานะคะมีบดินเดชาป้าแม่ก็ชอบเรียกแต่เนี่ยลูกไม้หน้าส้มหน้าส้มแต่มันลืมชื่อไง
อืมอืมกระดูกเขาสวย
เออเนี่ยเขาจะเป็นส้มๆทองแบบนี้ค่ะบดินเดชานะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ซื้อป้าแมวว่าลูกไม้หน้าส้มนะคะเขาชื่อบดินเดชานะคะเอาไปตั้งเอาไปจดชื่อนะคะนี่นะไปเขียนชื่อไว้เลยค่ะนี่นะคะเขาจะเขาจะเป็นออกเป็นทองอย่างนี้ทั้งใบเลยนะคะนี่นะบดินเดชาค่ะกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะห้ากระถางส่งฟรีจ้ะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ถาดบางแก้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะแล้วต่อมาป้าเขียวก็จะมีปิดท้ายมีเป็นชุดนะคะจัดเป็นชุดให้เนาะชุดละสามร้อยส่งฟรีถ้าไปทาง ห้าสิบบาท
ค่ะ
นี่นะคะถ้าไปทางขอห้าสิบบาทนะคะไปทางเนาะ
สามร้อย
ก็ซื้อลูกไม้บ้างแล้วซื้อเป็นชุดบ้างป้าแมวคิดว่าป้าเขียวก็น่าจะ คิดแค่ค่าส่งแค่ห้าสิบบาทนะ เอฟ ซี นะเออลองลองคุยกับป้าเขียวดูเพราะว่าอันนี้ป้าแมวบางท่านก็ไม่ได้ซื้อเป็นชุดเนาะบางท่านก็อยากจะซื้อเป็นต้นอะไรแบบเนี้ยก็มันก็มีค่าส่งอืมป้าแมวก็ บอกค่าส่งให้เป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ เอฟ ซี จัดแยกเออฉันอยากจะซื้อเป็นชุดบ้างป้าแมวแล้วซื้อเป็นต้นอย่างนั้นอย่างเงี้ยอาจจะรวมไปในนี้ได้เลยนะคะ เอฟ ซี อาจจะเป็นเพียงแค่ค่าส่งแค่ห้าสิบบาทนะคะไม่ใช่ว่าอันนู้นอันนี้จะค่าส่งแพงไม่ใช่แบบนั้นนะคะค่ะเราคุยกันได้แล้วสามารถโทรคุยกับป้าเขียวได้เลยนะคะ เอฟ ซี อ่ะป้าเขียวฉันซื้อนี่ชุดหนึ่งต้นไม้อีกห้าต้น แล้วอันนั้นอีกสี่ต้นอย่างเงี้ยค่ะป้าเขียวก็จะคิด อาจจะส่งฟรีก็ได้นี่ เอฟ ซี นะคะนะเพราะว่าของป้าเขียวก็มีไม้เด็ดๆหลายอย่างนะคะที่ป้าแมวมองเนี่ยนะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มชุดที่หนึ่งก่อนนะคะชุดที่หนึ่งเนี่ยชุดละสามร้อย สามร้อยทุกชุดนะคะแต่ปลายทางขอห้าสิบบาทก็คือสามร้อยห้าสิบบาทเนาะ ค่ะตามมาต้นนี้ก่อนนะคะ ค่ะกระถางที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะด่างแบบนี้เลยนะคะเป็นลูกไม้ของเศรษฐีพันล้านนะคะ เอฟ ซี ลูกไม้ของเศรษฐีพันล้านนะคะนี่นะคะ แล้วก็ต่อมาด้านนี้เป็นมงกุฎจักรพรรดิด่างแบบนี้นะคะมงกุฎจักรพรรดิด่าง แล้วก็มานี่โหบอนกาบสวยจังเลยค่ะบอนกาบออกชมพูเลยนะคะ เอฟ ซี แล้วก็มีนพเก้าอีกอีกกระถางหนึ่งนะคะนพเก้าหน้าแดงนะคะ ต้นนี้หนุมานออกศึกแผงนะคะต้นนี้หนุมานออกศึกแผงจ้ะนี่นะคะแล้วก็มีทศกัณฐ์เป็นฟอร์มคู่เลยนี่นะคะ เอฟ ซี ทศกัณฐ์เป็นฟอร์มคู่เลยนะคะอยู่ในชุดที่หนึ่งนะจ๊ะ โอ้โห วันนี้ เอฟ ซี ได้ไป ป้าแมวว่าคือคุ้มอ่ะนะคุ้มคุ้มมากๆนะคะอันนี้มงคลปฐมไหมป้าเขียว นะ
ใช่ใช่มงคลมาถม
ค่ะมงคลมงคลปฐมนะคะมงคลปฐมด่างนะคะ
ด่างแล้ว
เอฟ ซี มงคลปฐมด่างนะคะอยู่ในชุดที่สองนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะนี่ลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะลูกไม้ณเมืองนนท์นะคะ เอฟ ซี ลูกไม้ณเมืองนนท์เนาะ
นี่มีห้ากระถาง เออแต่แต่เพิ่มอันนี้ไป
ค่ะอันนี้ก็เป็นลูกไม้ณเมืองนนท์นะคะชุดที่สองนะแล้วก็มีทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ในกระถางเนี่ยมีสองต้นนะคะ เอฟ ซี ทศกัณฐ์ในกระถางนี่มีสองต้นนะคะ โอ้โหแล้วต่อมาได้พิเภกไปนะคะที่พิเภกเนี่ยเป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะนี่นะคะพิเภกลูกเขาก็เกิดมาแล้วนะคะ เอฟ ซี ได้ไปสองต้นนะคะพิเภกนะคะได้ไปสองต้นเนาะ ค่ะแล้วก็ต่อมาเป็นนกสดายุนะคะนกสดายุค่ะนกสดายุเนี่ยเขาจะสวยนะคะเป็นบอนโบราณเรานะคะ นกสดายุพักเขาเรียกว่าเป็นเป็นนกของหนุมานอะไรแมวไม่แน่ใจอ่ะคืออยู่ในตับพวกนี้แหละนะคะอยู่ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะนกสดายุจ้ะอยู่ในชุดที่สองนะคะ เอฟ ซี บอกป้าเขียวได้นะคะป้าเขียวฉันจะรับชุดที่สองแล้วรับลูกไม้ด้วยเนาะค่ะโทรหาป้าเขียวนะคะค่ะต่อมาเป็นชุดที่สามค่ะ ชุดที่สามนะคะ อันนี้ชื่อ ค่ะต้นนี้ซับพูนผลนะคะ เอฟ ซี ซับพูนผลหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มีมงกุฎจักรพรรดินี่นะคะหนึ่งต้นนะคะ ศิลาเอ้ยไม่ใช่ขออภัยจ้ะ อ่าเทพอักษราเทพอักษรานะคะกาบด่างมาแบบนี้นะคะแล้วก็มีมงคลปฐมนี่นะคะด่างแบบนี้นะคะหลอดใหม่มาก็ด่างแล้วนะคะ เอฟ ซี หลอดใหม่ก็มากระด่างแล้วนะคะมงคลปฐมค่ะ ต้นนี้โอ้โหสวยจังเลยพี่เขียวชื่ออะไรเอ่ยเนี่ย พระศรีสาวภานะคะ เอฟ ซี พระศรีสาวภาจ้ะนี่นะคะ ก็ได้ปีกกินนารีไปอีกหนึ่งกระถางนะคะ ปีกกินนารีจ้ะอยู่ในชุดที่สามค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่สี่จ้ะโอ้ยเกาะเกร็ดเกาะเกร็ดด่างแบบนี้แล้วนะคะ เอฟ ซี เกาะเกร็ดด่างๆแบบนี้เลยนะเกาะเกร็ดค่ะโตไปเขาก็ด่างมากกว่านี้นะคะ ต้นนี้อะไรเอ่ย ป้าเขียว อืมต้นนี้ศิลาเพชรนะคะ เอฟ ซี ศิลาเพชรนะคะ ได้ศิลาเพชรไปหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มา อันนี้นะคะนี่ ต้นนี้ลูกไม้เศรษฐีพันล้านนะคะ เอฟ ซี ได้ลูกไม้เศรษฐีพันล้านนะคะเขาก็มีด่างมานะคะนี่นะไม่ใช่ไม่ด่างนะคะ มีด่างเป็นลูกไม้นะคะ แล้วก็มีทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ โอ้โหอันนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยนี่นะคะหนุมานนะคะ เอฟ ซี หนุมานนะคะ เอ๊ะยักษ์ปักหลันไหม
อะไรเยอะ
<laughs> ขออภัยค่ะยักษ์ปักหลันค่ะ เอฟ ซี ยักษ์ปักหลันนะคะ แล้วก็ได้บับเบิ้ลสวยๆนี่นะคะ ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ แต่ต้นนี้มันไม่เหมือนบับเบิ้ลเลยนะมันเหมือนองค์หญิงทอเอ ใช่ใช่ อ่ะนี่นะคะ อยู่ในชุดที่สามจ้ะ อ่ะชุดที่สี่ไปแล้วเออชุดที่สี่ขออภัยจ้ะชุดที่สี่นะคะ ค่ะต่อมาชุดที่ห้าจ้ะชุดที่ห้า โอ้โหสวยจังเลยนะคะศิลานักปราชญ์จ้ะชุดที่ห้านะคะ มีศิลานักปราชญ์นะคะป้าแมวอ่านชื่อไปเลยนะ มีทศกัณฐ์ค่ะ โอ้ยมันด่างสวยจังเลยนี่นะคะ ลูกเศรษฐีพันล้านนะคะ ลูกเป็นลูกไม้ของเศรษฐีพันล้านนะคะ เอฟ ซี เป็นลูกไม้เศรษฐีพันล้านนะคะ ด่างสวยมากนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ เป็นเขาเรียกหลวงปู่อะไรนะป้าแมวจำไม่ได้แล้วถามป้าเขียวนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็มียักษ์ปักหลันไปอีกต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีลูกไม้ของแก้วมังกรนะคะ เอฟ ซี ลูกไม้ของแก้วมังกรไปอีกหนึ่งกระถางนะคะนี่นะคะ ลูกไม้แก้วมังกรจะไปอีกหนึ่งกระถางนะคะ อยู่ในชุดที่ห้าจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่หกนะคะ ชุดที่หกมีพิเภกนะคะพิเภกจะกัดสีสวยมากนะคะพิเภกนะคะ ค่ะมาต้นนี้ชื่อว่าเขามีชื่อนะคะ ลูกไม้แสงพระธาตุนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเหมือนเหมือนต้นแม่เขาเลยนะคะ แสงพระธาตุนะคะ เหมือนต้นแม่เลยนะคะ นี่เป็นลูกไม้ของแสงพระธาตุนะคะ โอ้โหตัวนี้ด่างด่างสวยมากนะคะ มงกุฎจักรพรรดิค่ะนี่นะคะ แล้วต่อมาเป็นลูกไม้ชายชนเนี่ยดูดิใบเขายาวสวยมากเลยนะคะ ลูกไม้ชายชนนะคะ แล้วก็มีมงคลปฐมด่างไปอีกหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ได้เพชรเจ็ดสีไปอีกหนึ่งต้นนะคะ เพชรเจ็ดสีนะคะ ค่ะมาชุดที่เจ็ดจ้ะ ชุดที่เจ็ดมีโฉมปาดค่ะ มีโฉมปาด มีกุมภกัน กุมภกันนะคะ กุมภกัน
กัดสีแล้ว
ค่ะ แล้วก็มานพเก้าในกระถางนี้มีสองต้นนะคะนพเก้านะคะนี่นะหน้าแดงสวยนะคะ แล้วก็มงกุฎจักรพรรดิด่างแบบนี้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มาทศกัณฐ์อีกหนึ่งต้นจ้ะ โอ้ยเนี่ยนะคะ ลูกไม้ต้นนี้สวยมากเลยนะคะ นี่เป็นลูกไม้ของศิลาเพชรนะคะ เอฟ ซี เป็นลูกไม้นะคะศิลาเพชรจ้ะนี่นะคะ เป็นลูกไม้นะคะต้นนี้นะคะ ไม่ใช่ศิลาเพชรนะจ๊ะเป็นลูกไม้นะ อยู่ในชุดที่เจ็ดจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่แปดโอ้โหป้าแมวชอบมากเลยต้นเนี้ย เจ้าเงาะค่ะ เงาะถอดรูป ในกระถางนี้เขามีสองต้นนะคะ คู่คู่กับลูกไม้ต้นหนึ่งนะนี่นะคะ เงาะถอดรูปเป็นบอนเก่าบอนโบราณเรานะคะ ยิ่งโตเขายิ่งสวยนะคะ เงาะถอดรูปนะ ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็ได้ต้นนี้ไปอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้เป็นเป็นลูกไม้ ต้นนี้เป็นลูกไม้ของศิลาหุ้มทองกับเพชรเจ็ดสีนะคะ เอฟ ซี เป็นลูกไม้นะคะนี่นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ด่างด่างสวยค่ะไม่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 หลุดด่างเลยนะคะ เป็นลูกไม้ศิลาหุ้มทองกับเพชรเจ็ดสีจ้ะ อันนี้เป็นหนุมานออกศึกแผงนะคะ แล้วก็โอ้โหต้นนี้ได้ชินบัญชรนะกระถางนี้มีถึงสองต้นนะคะ มีลูกออกมาแล้วด้วยนะ ชินบัญชรจ้ะ แล้วก็มีเกาะเกร็ดอีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ได้ต้นนี้ไปอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่นะ ค่ะมีทั้งหมดแปดชุดนะคะ ของป้าเขียวนะ เอฟ ซี โทรหาป้าเขียวได้เลยนะคะโอ้โหวันนี้ป้าเขียวจัดชุด สวยๆทุกต้นเลยนะคะ นี่เนาะ แล้วยังมามีสี่ต้นหนึ่งร้อยบาทอีกค่ะสี่กระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ วันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกระบอนสีสวยๆของป้าเขียวนะคะ เอฟ ซี มันมืดแล้วนะเดี๋ยวป้าแมวจะกลับบ้านมาทีไรก็มืดทุกทีเลยบ้านป้าเขียวนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับบอนสีสวยๆของป้าเขียวนะคะ วันนี้นะโทร add ไลน์หาป้าเขียวนะคะ ค่ะ สวัสดีจ้า